เอ็นได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลมีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้ป่ะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหม
แก๊งคุณมีแค่นี้เหรอครับ
อยู่ไหมครับเนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับผมได้ยินหรือเปล่า ฮัลโหลครับได้ยินไหม
เอาบอกแป๊บนึงคุณวอใหญ่อยู่
วอประมูล
อยู่อยู่ไหมครับเนี่ยอยู่ไหมเนี่ย
คลิปที่เปิดให้ดูอ่ะ
ไม่ไม่แล้วโอเคครับแล้วอันนี้แก๊งอยู่ไหมครับมีแค่นี้เหรอ ตามมาหน่อยครับ ขอด่วนๆนะ โหลเจน้องใจเย็นน้อง
สี่นาทีพอเปล่าวะ
ไม่ครับ ได้ยินไหมครับเนี่ย
เอาป่ะไอ้สามทุ่มห้าทีถ้ายังไม่มาผมก็ไอ้นี่นะ
แป๊บนึงฮะกำลังตามให้อยู่ครับ
เอาขอไวๆได้ไหม
โอ้โหบางคนก็ไม่ว่างนะ
ทำไมเขาไม่ว่างครับ
บางคนก็ฟาร์มอยู่ครับ
บางคนก็มีธุระครับ
อ๋อมีธุระมีมีฟาร์มใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็ดูว่าว่างตลอดเห็นเคยพูดเห็นเคยพูดไว้เห็นเคยพูดไว้ว่าว่าง
คือ เขาพูดแล้วว่างตลอด เหงาไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยครับ
แป๊บนึง
ใครเป็นคนพูดครับผมขอฟังได้ไหม
ตอนที่เคยเอาตลอเข้าไอเอาเข้าเลเบลเหรอครับ ผมก็ถามบอกว่า
มาแล้วหน่อย
ผมเคยถามแล้ว
ผมเองที่เป็นคนพูดผมบอกว่าก็ไม่ได้ว่างครับ
ว่างครับ ตอนนั้นคุณพูดครับ
ผมว่างนะไม่มีคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยเหงาอ่ะมาคุยยังมาคุยผมหน้าแลนเลยอ่ะเอ้ยไม่มีอะไรทำเลยไปตีตอนรอเล่นอะไรเขาน่ะ
มาจะเป็นนานเอง
อันนี้อันนี้คือไม่ว่างหรือเปล่าอันนี้คือไม่ว่าง
มันมาแล้วนี่ไงผมมันมาแล้วเนี่ยในหมวกอ่ะ
ทำไมนะรีหูแป๊บ
ก็เห็นตอนแรกเห็นตอนนั้นนะผมถามผมถามว่า คุณไอ้นี่ทำอะไรกันครับ บอกว่างครับไม่มีอะไรทำตีตอนรอเล่นๆถูกป่ะครับ
ตรงตรงนั้นก็รอบหนึ่งแล้วก็คุยที่แลนก็โหคุยเป็นตุเป็นตาเลยว่าไม่มีอะไรทำเนี่ยตีตอนรอนู่นนี่นั่น
อืม
อันนี้คือไม่ว่างเหรอครับ
มีอะไรมีอะไรรอบนี้มีอะไร มีอะไรกันเอ่ย
ไม่ได้มีครับถามเฉยๆเหงาเห็นเหงาไงก็เลยมาหา
เหงาหรือเปล่าไม่ได้เหงาเลยทำของอันนี้ขึ้นให้อาวุธทุกคนอยู่เนี่ย มันเหงายังไงเหรอ
มันก็
ไม่ก็เห็นก็เห็นว่างไงชอบไอ้นี่ไง
ใช่
เอาก็ผมหา
ก็วันนั้นคือคุยกับผมเป็นตุเป็นตาเหมือนกัน
ของ ให้ ไม่ใช่เหรอเดี๋ยว ผมว่าผมก็หาของไล่หาของให้คนใน
ก็เห็นว่างไงก็เห็นว่างไงก็เห็นบอกว่าว่างไงไม่ใช่เหรอ
ตกลงกันแล้วนี่ตกลงกันแล้ว
ก็ให้มันเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ
เอ้า รอไม่ได้แล้วไงครับ
ขี้เกียจรอ
ตกลงกันแล้วไม่ใช่
มันขี้เกียจรอ
ไม่เอาง่ายนะก็เห็นว่าว่างไงครับไม่มีอะไรทำก็เลยหาอะไรทำนี่ไง
อันนี้เรียกว่างเหรอของหมดเนี่ยเห็นว่างแล้วไง
เอาไม่ว่างไม่ว่างได้ไงล่ะพี่พี่
นี่อันนี้
พูดเหนื่อยไหม
คือตั้งใจตั้งใจกดหรือเปล่าเนี่ยตั้งใจกดหรือเปล่าตั้งใจตอนพวกกูไม่มีตังค์หรือเปล่าหรือ
ทำไมเสียงมันเล้าหรือจังเลยอ่ะ
เราเหลืออะไรนี่พูดปกตินะเวลาคุยกับพวกเองก็พูดปกติอย่างนี้นะ
เองกับใครอ่ะเป็นน้องมึงเหรอ
อ่า
เอ้ย
อย่าพูดมึงกูซี่เราคุยกันดีๆนะ
ไม่ไม่ไม่ตั้งแต่ในอดอปแล้วตั้งแต่ในอดอปแล้วเนี่ยตอนแรกอะตอนนั้นอะ
ไอ้ดับไอ้ดับอะไรไอ้ดับอะไร
เอ้า
ฟังฟังนะฟังนะ
เล่นกันดีๆ
พูดเรื่องกูมึงเนี่ยคือผมไม่ได้ติดหรอกนะคือแค่จะบอกว่าพี่พี่จำไม่ได้ใช่ไหมว่าตอนแลนพวกพี่พี่พูดใส่ผมก่อนนะ
นะ อ้าวเราคุยกันเล่นๆ
มึงกูเต็มเลยนะอ่าอันนี้อันนี้ก็
คุยกันเล่นๆไง
อันนี้เล่นไม่ได้เหรอพี่แต่ตอนนี้ไม่เล่นไงพี่
เป็นยังไงมันเป็นยังไงบอกดิเป็นไง
ก็เห็นเหงา
ครับก็เลยมา
ก็เห็นเหงาไง
หานิดนึง
อ่า
เห็นเพื่อนบ้านเหงาอะเห็นเห็นเพื่อนสนิทเหงาอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้ว
ไม่อยากปล่อยให้เพื่อนเหงาครับก็เลยมาหา
อืม
เอาง่ายคือเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเหงามาหาไม่ได้เหรอพี่
ก็มาหาได้
ไม่
อยากมาขอแบบ
สรุปสรุปก็มีแค่นี้เหรอ
ตบหัวรูปหลังเล่นหน่อยอ่ะ
เลขอะไรเลขอะไร
สองสี่
ก็อยากมาหยอกเล่นหน่อย
มีให้หกคนเหรอครับสรุป
ไม่ใช่เหรอครับ เห็นบอกว่าไม่มีอะไรทำเลย อย่างงุ้นอย่างนี้คุยเป็นตุเป็นตะอะไรที่แลนด์อ่ะ
อ่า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 
ก็เลยก็นี่ไงครับ เหตุผลที่มาเหงาเห็นเหงาเนี่ยครับก็เลยมาหา
เห็นเหงาเลย
ครับอยากอยากมาอยากมาตบหัวหยอกเล่นเฉย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เห็นว่าคุยกับผมแบบว่าเป็นตุเป็นตะโหคุยแบบเป็นพี่เป็นน้องกันเลยอ่ะก็เลยขอมั่ง
อ่ะก็เป็นพี่เป็นน้องไงไม่ได้ว่าอะไรเลย
อ่าก็ก็นั่นไงครับพี่ทีไงทีใครทีมันไงพี่
แต่แต่มาแต่เมื่อกี้มันใส่อารมณ์ไงเออ
ใช่ใครใส่อารมณ์ไม่มีผมก็แบบเออเนี่ยทีใครทีมันเนี่ยครับขอตบหัวเล่นหน่อยไม่ได้ไง
เหรอ อ่าได้ได้อันนี้อันนี้ถือว่าให้ให้ละกันอ่ะ
ให้จริงหรือเปล่าครับ
ให้จริงอะไรวะเรื่องไงเนี่ยที่สภา
เจ็ด
อะไรที่สภา
อะไรที่สภา
ให้ให้ให้ว่ามีเรื่องอะไรกับพวกสูตรเขียวมินอะมีเรื่องอะไรที่สภาวะ
อะไร
อะไรครับไม่มีไม่มีครับอันนี้อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องนะอันนี้
ไม่ได้เปลี่ยน
คุยคุยคนละเรื่องเดียวกันหรือเปล่าพี่
ถามเรื่องเดียวกันนั่นแหละเออ
เรื่องเรื่องไหนครับ เรื่องมันสูตรคงสูตรเขียวอันนี้พาดพิงหรือเปล่าครับ
พาด
พาดพิงเขาทำไมพี่
ใครพาด
เฮ้ยอย่าไปพาดพิงเขาดิเราอยู่ของเราสองคนเนี่ย
อ่ากูผิดเอง
เราสนิทกันไม่ใช่หรอ
เออ
เอางี้เอางี้
เราสนิทกันอะ
เอางี้เอางี้อ่ะอ่ะ
แล้วแล้ว
อ่ะเซเล็กอะไรเงี้ยมึงไม่ต้องพาดพิงสีไหนหรอกเดี๋ยวกูจะเล่นมึงแล้วกูก็เล่นมันด้วย มึงอย่าพูดเยอะอ่ะมึงอ่ะ
โทษทีครับโทษทีครับ
เอา
อะไรมี damage นะ
อะไรอะไร
อะไร
เอาอะไร
มึงโทษอะไรมึงโทษอะไรมึงต่อยกูแล้วมึงบ้า
อย่าแทงอย่าแทงไม่อย่าแทงมันดิเอาเฮีย
มาดิมาดิสัตว์เป็นเหี้ยอะไร
สวดแล้วมาสวดแล้วเอาเลยมาสวดแล้วเอาเลย
มึงแทงมึงจะแทงไหมเหรอมึงไปไหนอ่ะมึงไปไหนกูถาม
สวนหนอ
ใหญ่ขออนุญาตนอนดูแล้วกัน
สวนไหนสัตว์สวนหนอไอ้เหี้ยไปเป็นสวนมึงอ่ะ
อะไร
โดนกูทำเหี้ยอะไรมึงทำอะไรมึง
เอา เอา
นี่มีแค่นี้เหรอเนี่ยกูปล่อยให้เรื่องมาเยอะเนี่ยมึงเห็นปะ
เออ บอกให้มาเยอะ
นี้มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงมันพังมาเล่นตรงมันพังลงตรงมันพังเลยลงเล่นเลยเลยนะ
ลงลงลงด้วยกันลงด้วยกันลงด้วยกัน
ลงลงลงเล่นลงเล่น
เหี้ยน่าจืดตายสวย
ไม่ดันมันไม่ดันมันไม่ดัน
ข้างหน้าหน่อย
กูโซ่จะทำให้พวกมึงดูโง่ไหนที่บอกว่าเฟี้ยวเดี๋ยวโดนกูเคี้ยวเป็นยูโรพวกกูฟูโซ่แล้วกันกับฟังคือไม้โซ่ มึงใส่กันใจกันกูคือผู้ทำลายโลก
เล่นเองไอ้เหี้ยเนี่ยสัตว์
ทำไมพวกมึงดูโง่
เองไอ้เหี้ย
บอกว่าเฟี้ยวเดี๋ยวโดนกูเฟี้ยวเป็นยูโรพวกกูฟูโซ่เรากันกันฟันคือไม้
ดีๆเยอะ
กูคือผู้ทำลายโลก
รถสีมายังรถสีมายัง
แต่ว่าพวกมึงกำลัง
ไม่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 ขับแล้วไม่ขับแล้ว
พอประจันหน้า
ยังยังพร้อมยัง เอาแล้วลงนะ
ปล่อยพลังร่างแม่
ปั๊มลงเลยลงเลยลงเลย ลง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 
ถ้าเกิดว่ามึงไม่เก่งก็กูก็ให้มึงหุบปาก
มึงเห็นมันดันมาเพื่อนมันดันมาเพื่อนมันดันมาตั้งโซนรับตั้งโซนรับมึงตั้งโซนรับไว้
ไปหมัดเดียวก็ทำมึงล่วงไปกันครับพวกมึงสู้ให้ตาย
บวกเลยบวกตัวนึงมีตัวนึงอยู่ตรง
ชีวาจะกูฆ่าตัดคอเอากระสุนไปกอกสัตว์ให้มึงอ้าปากรอ
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์นายพวกควายมึงมีแค่ตายกับยอม
เอาเอายังไป
สัตว์แต่พวกมึงมีปัญหากูบอกไอ้กากมึงอย่ามานักเลงหน้าไหนกูไม่เคยจะกลัวคำ
อีนี่มึงเม้นกูเหรอมึงเม้นกูเหรออีสัตว์อีควายเหี้ย
นี่สามที่อะไรเนี่ยฮะไอ้สัตว์
สามเหี้ย
ควายจอกเหี้ยกูเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรฮะไม่ตัดดิควาย
ไหนที่บอกว่าเฟี้ยวเดี๋ยวโดนกูเฟี้ยวเป็นยูโรพวกกูฟูโซ่เหล่ากันก็ฟันคือไม้โซ่ยิงมึงใส่กระจายแกกูคือผู้ทำลายโลกแกงกูฟูโซ่แต่ทำให้พวกมึงดูโง่ไหนที่บอกว่าเฟี้ยวเดี๋ยวโดนกูเฟี้ยวเป็นยูโรพวกกูฟูโซ่เหล่ากันก็ฟันคือไม้โซ่ยิงมึงใส่กระจายแกกูคือผู้ทำลายโลกของใส่มาจีแซงกูขยี้แทงตัวไหนที่ปากดีๆเดี๋ยวเจอคอฟฟี่เอามีดแทงจะหมัดซ้ายไปทิ่มแรงมึงต้องกินแดงจะแข่งหรือว่าจะขวางก็ไม่มีทางจะวิ่งแซงกูคิดบัญชีไปให้ตามราคาลูกกระสุนสั่งตายไปที่กลางกระบาลแกงฟูโซ่พวกกูกำลังมาถ้าบอลกูสั่งมึงก็ต้องตายไปตามคำบัญชา
แต่การอุ้มไปไม่ได้พี่มันไม่ได้